สวัสดีครับ วันนี้ช่อง FINTV วี สอง ช่องนี้เป็นช่องใหม่นะครับ คลิปนี้ผมก็จะทำเรื่องเล่าเรื่องใหม่ให้เพื่อนๆที่ติดตามได้รับชมรับฟังกัน ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจโดยการติดตามกดไลค์ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อตั้ม ตอนนี้ผมทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ ผมอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้ว ผมมาที่ต่างประเทศนี้ได้อยู่ สองสาม ปีแล้วครับ แล้วอีกไม่นานนี้ สัญญาของผมก็ใกล้จะหมด อีกประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆ ผมก็ต้องกลับประเทศแล้ว ใจหนึ่งก็รู้สึกดีใจ ส่วนอีกใจหนึ่งก็รู้สึกเสียใจ เสียดายงานนะครับ เพราะว่ารายได้ดีมาก ถ้าเปรียบเทียบกับที่บ้านเรา ตัวผมเองก็มัวแต่ทำงานอย่างเดียว ไม่ได้มีแฟน หรือไม่ค่อยได้จีบใครหรอกครับ เวลาสองปีสามปีที่ผ่านมานี้ ก็รู้สึกไวเหลือเกิน ผมพอจะเก็บเงินได้บ้าง หลังจากที่ส่งให้พ่อกับแม่ ผมนั้นเป็นลูกฝาแฝด มีลูกฝาแฝดที่ติดกันกับผม มันชื่อว่าตั้ม ตอนนี้มันทำงานอยู่ในกรุงเทพ ซื้อบ้าน ก็ถือว่างานการของคู่ฝาแฝดผมนั้นค่อนข้างจะมั่นคงได้ทีเดียว ต้นฝาแฝดของผม เป็นช่าง ทำงานอยู่ในโชว์รูม เรื่องรายได้ก็ค่อนข้างดี สามารถเลี้ยงตัวเองและเลี้ยงครอบครัวได้ และได้ข่าวว่าต้นคู่ฝาแฝดผมมันแต่งงานมาปีหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังไม่มีลูก ผมเองก็มัวแต่ทำงานไม่ได้กลับไปงานแต่งของคู่แฝดของผมเลย ด้วยความห่างเหินมันทำให้ผมกับคู่แฝดผมนั้นไม่ค่อยได้ติดต่อกัน แต่ไม่รู้ว่าความสนิทสนมกันจะลดลงไปหรือเปล่า ผมเป็นคนโลกส่วนตัวสูง โทรกลับบ้านอาทิตย์หนึ่งแค่สองสามครั้งเท่านั้น ส่วนเพื่อนสมัยเรียนก็คุ้นกันบ้างไม่คุ้นกันบ้าง และก่อนที่จะกลับบ้านนั้น ผมต้องไปลงเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิ และก็ต้องหาที่พักสักคืนสองคืนก่อนที่จะกลับที่ต่างจังหวัด ผมก็คิดได้ว่าคู่แฝดของผมนั้นมันซื้อบ้าน ก็คงจะมีห้องพอที่จะให้ผมพักสักวันสองวัน แล้วก็กะว่าจะไปเซอร์ไพรส์มันด้วย ว่าแล้วผมก็โทรหามัน ต้น เอ็งเป็นยังไงบ้างวะ สบายหรือดีหรือเปล่า เออ ช่วงนี้ก็เรื่อยๆว่ะ เสียงต้นตอบมา แต่ดูช่วงนี้เอ็งทำงานค่อนข้างผอมนะ ต้น งานของเอ็งมันหนักเหรอวะ เออ ก็ไม่เท่าไหร่หรอก ก็คนเป็นช่างอะเนาะ กินข้าวไม่ค่อยตรงเวลาบ้าง กลับบ้านไม่ตรงเวลาบ้าง บางทีกลับบ้านตรงเวลา ก็หาเรื่องออกมาดื่มกับเพื่อน ตามประสากูนั่นแหละ อย่าใส่ใจเลย แล้วเอ็งอยู่ที่ต่างประเทศเป็นไงมั่ง เห็นว่าใกล้หมดสัญญาแล้วนี่ แล้วจะกลับบ้านวันไหน เออ เดี๋ยวข้ากลับไปเอ็งก็รู้เองแหละ แต่ว่าข้าขอไปอาศัยที่ซุกหัวนอนสักวันสองวันได้ไหม ได้สิ เอ็งมาได้ตลอด ข้าไม่ติดอะไรอยู่แล้ว แล้วเมียเอ็งล่ะ เขาจะว่าหรือเปล่าที่ข้าไปอยู่ด้วย ยิ่งไม่เคยเห็นหน้าตากัน เออ ไอ้ตั้ม มึงนี่คิดมากจริง เป็นพี่น้องกัน มึงจะคิดอะไรเยอะวะ แล้วถ้าข้าไปถึงจะเข้าบ้านได้หรือเปล่าวะ เอ็งคงล็อกบ้านไว้แน่เลย คิดว่าวันที่ข้าบินกลับ แล้วก็นั่งรถกลับไปที่บ้านเอ็ง คงจะถึงเวลาประมาณบ่ายกว่าๆ เอ็งคงไม่อยู่หรอกมั้ง เอ้ย ข้าเลิกเวลางานห้าหกโมงนู่น ไม่อยู่แน่นอนแหละ แต่เอ็งน่าจะได้เจอกับเมียข้าแหละ เพราะว่าเขาทำงานแล้วก็กลับบ้านบ้าง ไปกินข้าวที่บ้าน เออ แล้วแฟนเอ็งชื่ออะไรล่ะ ไม่เห็นได้บอกข้าเลย แหม เอ็งนี่ก็ช่างถาม รู้ทั้งรู้แต่แกล้งเป็นถามเนาะ เออเออ เดี๋ยวบอกอีกที แฟนข้าชื่อเหมย อ๋อ ถ้ายังไงก็ฝากเอ็งบอกแฟนแล้วกัน ว่าข้าจะไปรบกวนสักวันสองวัน หรือว่าอาจจะอยู่นานกว่านั้น คิดอะไรเยอะวะ จะมาก็มา จะอยู่เป็นเดือนเป็นปีก็อยู่ไป ข้าไม่ได้ว่าอะไรหรอก แม่ไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้คุยกัน คำพูดคำจาเองเหมือนเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะ ไอ้ตั้ม หลังจากที่ผมโทรหาคู่แฝดผมเสร็จแล้ว มันก็ทำให้ผมรู้สึกสบายใจ ที่เหมือนกับว่ามันยังต้อนรับผมอยู่ หลังจากมีครอบครัวไปแล้ว ก็ไม่ได้ทำตัวห่างเหิน แล้วพอถึงวันที่ผมหมดสัญญา ผมจะต้องบินกลับ ในขณะที่ผมกำลังจะบินกลับนั้น ไฟล์ของผมมันก็เกิดดีเลย์ ทำให้ล่าช้าไปมากกว่า เจ็ดแปด ชั่วโมง จากปกติผมจะต้องไปถึงเวลาบ่าย แต่ตอนนี้ผมมาถึงที่ประเทศไทย ก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้ว พอมาถึงผมก็โทรหาไอ้ต้นทันที ต้น ข้าถึงประเทศไทยแล้วนะเว้ย ตอนนี้กำลังจะเข้าบ้าน แต่ว่าพอดีไฟล์ดีเลย์น่ะ เลยมาถึงช้า เอ็งนอนหรือยังวะ ถ้านอนแล้ว อย่าลืมเปิดโทรศัพท์ไว้ เผื่อข้าโทรหาตอนไปถึงล่ะ เฮ้ย นอนเนินอะไรกัน เรื่องนอนให้มันเป็นเรื่องของเด็ก ตอนนี้ข้ากำลังมาดื่มกับเพื่อน อยู่ไกลจากบ้านเลยแหละ กลับอีกทีเร็วสุดก็ตีสองนู่นแหละ เพราะว่าพรุ่งนี้ข้าหยุดน่ะ นักเลงวันหยุดเอ็งรู้จักไหม ฮ่าฮ่า เสียงที่ไอ้ต้นพูดกับผมนั้น รู้สึกได้ว่ามันคงจะดื่มได้ที่แล้ว อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วแบบนี้ คืนนี้ข้าจะไปนอนที่ไหนวะ เฮ้ย ไม่ต้องห่วง กุญแจบ้านข้าเอาไว้ใต้กระถางต้นไม้ อยู่หน้าบ้านนั่นแหละ พอเข้าไปเจอก็เปิดเข้าไปได้เลย แล้วนี่ เอ็งได้บอกแฟนหรือเปล่า ว่าข้ามาถึง ว่าข้าจะไปที่บ้านน่ะ หลังจากที่ผมพูดไม่ทันขาดคำ ไอ้ต้น มันก็ตัดสายผมไปทันที ตูด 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 บ้าเอ้ย คุยยังไม่รู้เรื่องเลย มันกลัวไม่ได้ดื่มขนาดนั้นเลยหรือไงวะ ว่าแล้วผมก็โทรกลับไปหามันอีกครั้ง ไม่ว่าผมจะโทรไปสามครั้ง สี่ครั้ง ก็เห็นว่ามันไม่รับสายเลยครับ ไม่ว่าจะโทรหรือส่งข้อความไปทางโซเชียลต่างๆ มันก็ไม่อ่านแม้แต่น้อย ข้อความที่ผมส่งหามันนั้น ก็คือว่า ขอเบอร์โทรของแฟนมัน เพื่อที่ว่าพอผมไปถึง ผมจะได้ขออนุญาตเข้าบ้าน แต่ในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้ว ก็ต้องทำใจแหละครับ หลังจากนั้นผมก็นั่งแท็กซี่เข้ามายังหมู่บ้านที่ต้นคู่แฝดของผมได้ซื้อไว้ หมู่บ้านที่ไอ้ต้นซื้อไว้นั้นเป็นบ้านเดี่ยว โอ้ หมู่บ้านนี้ท่าทางจะมีแต่คนมีตังอยู่กันเลยนะ ราคาไม่ต่ำกว่า หกเจ็ด ล้านแน่ นี่ถ้ารายได้ไม่ดีพอ คงจะผ่อนไม่ไหวหรอกดูท่าทาง พอผมมาถึงหน้าบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งดูแล้วก็ตรงตามที่ไอ้ต้นมันบอกผม บ้านเลขที่ และก็ลักษณะของหน้าบ้าน พอมาถึงหน้าบ้านก็เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้ว ผมก็มองซ้ายมองขวา ก็ไม่เจอเพื่อนบ้านเลย มองไปในบ้านก็เห็นแต่ความมืดกับความเงียบ พอผมโทรไปหาไอ้ต้นอีกครั้ง ก็เหมือนเดิมครับ มันไม่รับสาย แต่ถ้าจะให้แน่ใจยังไงก็ต้องร้องเรียกคนในบ้านก่อน ว่าแล้วผมก็ตะโกนเรียก ขอโทษนะครับ มีใครอยู่ในบ้านไหมครับ บ้านหลังนี้ใช่บ้านไอ้ต้นไหมครับ แล้วผมก็ตะโกนไปแบบนั้นอยู่ สามสี่ ครั้ง แต่ว่าบ้านทั้งหลังก็ยังเงียบอยู่ เอ เอาไงดีนะ หรือว่าเมียไอ้ต้นจะไม่อยู่ หรืออาจจะหลับไปแล้วนะ ว่าแล้วผมก็นึกได้ที่มันบอกว่ามีกุญแจอยู่ใต้กระถางต้นไม้ พอผมก้มไปหา ก็เจอกุญแจเหมือนที่มันบอกจริงๆ ซึ่งก็มั่นใจได้ว่าบ้านหลังนี้คือบ้านของมัน หลังจากที่ได้กุญแจแล้ว ผมก็เปิดประตูบ้านเข้าไปทันที เพราะคิดว่าร้องเรียกไปหลายรอบแล้วก็ไม่มีใครตอบ พอผมเข้ามาในบ้าน ก็เปิดไฟ แล้วก็มองหาห้องนอนที่ไอ้ต้นบอกผมไว้ว่ามีห้องตรงไหนว่าง หลังจากที่ผมเจอห้องที่ไอ้ต้นบอกผมแล้ว ผมก็เอากระเป๋าเสื้อผ้าเข้าไปในห้องนั้น แล้วผมก็ลองไปเคาะตามห้องต่างๆ เผื่อว่าเจ้าของบ้าน เหมย แฟนของไอ้ต้นจะอยู่ แต่แล้วก็ไร้วี่แวว ในบ้านไม่มีใครอยู่เลย ซึ่งห้องที่ผมอยู่นั้น ก็ติดกับห้องของไอ้ต้น ตรงตามที่มันบอกไว้ หลังจากที่ผมเก็บข้าวของเสร็จ จากนั้นผมก็อาบน้ำ อาบท่า เตรียมตัวที่จะพักผ่อน แล้วเวลาตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะเที่ยงคืนแล้ว ผมมาถึงที่บ้านของต้น สองชั่วโมงแล้ว แต่ก็ยังไม่มีใครกลับมาเลย หลังจากที่ผมรอจะพูดคุย หรือว่าจะขออนุญาตเข้าพัก แต่ก็ไม่มีใครกลับมา ก็ปิดไฟหลมตัวกำลังจะนอน สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงจากด้านล่างของตัวบ้าน ได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่สองสามคนจอแจด้านล่าง วันนี้สนุกมากเลยนะ ไม่ได้ไปแบบนี้นานแล้ว ถ้ายังไงพวกเราไปแบบนี้กันบ่อยๆนะ วันนี้พี่ต้นแฟนฉันไม่อยู่หรอก วันนี้ฉันก็เลยกลับดึกได้ ใช่ๆวันนี้สนุกมาก เดี๋ยววันหลังพวกเราไปเที่ยวกันใหม่ ไปดื่มกันใหม่นะ เสียงอยู่ข้างล่างนั้นเป็นเสียงผู้หญิงสองสามคนคุยกัน แล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่านั่นคงเป็นเสียงเหมยเจ้าของบ้าน แฟนของคู่แฝดของผม คิดว่าจะออกไปทักทาย แต่อีกใจหนึ่งก็กำลังเตรียมคำพูดว่าพอเจอหน้าจะพูดยังไงดี ในใจหนึ่งก็อายที่แอบเข้าบ้านเข้ามาโดยพละการ อีกใจหนึ่งก็รู้สึกเขิน ซึ่งไม่เคยเจอหน้ากัน ไม่รู้จะพูดยังไงดี แต่ถ้าเราอยู่ในห้องเฉยๆแบบนี้ แล้วเขารู้ทีหลังก็คงจะน่าเกลียดเอาทีเดียว ว่าแล้วผมก็กำลังจะเปิดประตูไปพอดี จังหวะที่ผมเปิดประตูไปนั้น ก็มีผู้หญิงสูง ตระหง่ายืนที่หน้าผม ความสูงผู้หญิงข้างหน้าผมนั้น ต่ำกว่าผมเล็กน้อย พอผมเปิดประตูออกไป สิ่งแรกที่ประทะกับสายตาและจมูกของผมนั้นก็คือ รูปร่างของผู้หญิง แล้วก็กลิ่นน้ำหอม ผสมกลิ่นเหล้า อบอวลไปหมด ซึ่งดูจากชุดที่ผู้หญิงคนนี้ใส่ ก็น่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศ กระโปรงสีดำเลยเข่า แล้วก็เสื้อเชิ้ตแขนยาว สักพักหลังจากที่ผมตั้งสติได้ ก็เอ่ยคำถามทันที เอ่อ นี่ นี่เหมยใช่ไหม ผู้หญิงที่กำลังยืนอยู่ แล้วก็กำลังเดินโซซักโซเท จับราวบันได เดินเข้ามาหาผมใกล้ๆ แล้วก็พูดว่า ก็เหมยนะสิ พี่ต้นคิดว่าฉันเป็นใคร ดูท่าทางของเธอ ท่าทางจะเมามาก ในขณะที่พูดนั้น ก็ยังก้มหน้า แล้วก็ไม่เงยหน้าขึ้นมาเลย แล้วนี่พี่มายืนอะไรตรงนี้ ฉันคิดว่าพี่จะไปดื่มกับเพื่อน กลับอีกทีคงเช้า ปกติน่าจะเป็นแบบนั้น พี่คงไม่ว่าหรอกนะ ที่ฉันไปดื่มกับเพื่อนบ้าง ก็แก้เซ็งไปงั้นแหละ แต่ตอนนี้เหมยรู้สึกว่าเหมยเมามากไม่ไหวแล้ว พอผมเห็นเธอรู้สึกเมา แล้วก็พูดจายาวๆมาเป็นประโยคแบบนั้น ผมก็กำลังจะพูดขึ้นว่า เอ่อ ผม ผมชื่อ พี่มายืนอึกอึกอักอักทำไมตรงนี้ พาฉันเข้าห้องหน่อยสิ เวียนหัวไม่ไหวแล้ว เลิกพูดเรื่องอื่นก่อน ตอนนี้ปวดหัวมาก แล้วอยู่ๆ เหมย เธอก็เดินผลักอกผมเข้าไปในห้องที่ผมกำลังจะพัก ตัวผมเองก็รู้สึกรู้สึกตกใจ ทำอะไรยังไม่ถูก แต่ว่าเหมยนั้นก็จับมือผม พร้อมดึงแขนผมไปที่นอน เออเออเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เธอฉุดกระชากลากถูผม แม้ว่าผมจะพูดว่าเดี๋ยว เธอก็ไม่ฟังเลย ไม่คิดเลยครับว่าผู้หญิงเวลาเมาแล้วจะแรงเยอะขนาดนี้ หลังจากนั้นเธอดึงแขนผมพร้อมกับเหวี่ยงผมลงเข้าไปที่นอน ถึงขั้นผมต้องอุทานร้องโอ๊ย พอผมตั้งหลักกำลังจะพยุงตัวนั่ง อยู่ๆ เธอก็กระโจนมาทับตัวผมทันที ฮ่าฮ่า นี่แน่ วันนี้พี่เสร็จฉันแน่ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเหมย เดี๋ยวก่อน ผมพูดยังไม่เป็นประโยคเลย สักพักหนึ่งฉับพลัน ฝ่ามืออันเรียวยาวก็นาบเข้าที่ใบหน้าผมทันที ดังเพลี้ย ปับเข้าให้ มือขวาของเธอ ตบเข้าที่ใบหน้าข้างซ้ายของผม โอ๊ย โหย เหมยทำอะไรเนี่ย ตบผมทำไม อ้าว ทำไมฉันจะตบพี่ไม่ได้ แล้วเวลาที่พี่เมา พี่กลับมาหาฉัน พี่ก็ชอบใช้ความรุนแรงแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ฉันทำบ้าง อย่าทำเป็นบ่น พี่ต้นชอบอะไรที่มันเร้าใจไม่ใช่เหรอ เดี๋ยววันนี้แม่จะจัดให้เต็มชุดเลย วันนี้แหละ พี่ต้น ทีเองข้าไม่ว่า ทีข้าเองอย่าโวย พูดแล้วเธอก็หัวเราะตาม ผมตกใจทำอะไรไม่ถูก นี่มันบ้าชัดๆ อะไรกันวะ ทันใดนั้น เหมยก็กระโจนเข้ามาทับทันที พร้อมกับล็อกผมไว้ เสียงที่เธอขำนั้นผสมกับความเมา ดูท่าทางอำมหิตมาก ฮ่าฮ่า วันนี้แหละที่รักจ๋าจะได้รู้ฤทธิ์ของแม่คนนี้ ว่าแล้วเหมยก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เธอปล่อย skill เสือสาวด้วยการจับผมล็อก พร้อมกับจุมพิตด้วยฤทธิ์ของความเมา ซึ่งในตอนนี้ผมรู้สึกอลหม่านไปหมด เชื่อไหมล่ะครับว่าผู้ชายสูงร้อยแปดสิบอย่างผมจะขยับเขยื้อนตัวก็ไม่ได้เลย แล้วหัวใจของผมแทบจะออกมาเต้นอยู่นอกร่างกายซะแล้ว ไม่ว่าไอ้ต้นคู่แฝดของผม หรือว่าเหมยแฟนของมันต่างก็ไม่ฟังที่ผมพูดเลย ไม่นานนัก เธอก็ปล่อยออกจากตัวผม แล้วก็เปลี่ยนอารมณ์ทันที กลับร้องเพลงให้ผมฟังแทน พอผมเห็นเธอร้องเพลงแบบนั้น อารมณ์ของผมก็เปลี่ยนไปทันที เดี๋ยวเธอก็ร้องเพลงช้าบ้าง เดี๋ยวก็ร้องเพลงเร็วบ้าง อะไรกัน ผู้หญิงพอเมาแล้วร้องเพลงเพราะขนาดนี้เลยเหรอ สุดท้ายการต่อสู้ของผมกับเธอก็ผ่านไปถึงเที่ยงคืนกว่าๆ หลังจากที่เหมยปล่อยผมแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหมยเธอลุกออกจากห้องผมไป แล้วก็พร้อมกับท่าทางที่ยังเมาไม่ส่าง ก่อนที่เธอจะเดินออกจากห้องไปนั้น เธอกลับมาหันมองแล้วก็พูดว่า เป็นยังไงบ้างล่ะ เห็นฤทธิ์แม่หรือยัง แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ดูแล้ว เธอก็ยังไม่รู้ว่าผมเป็นใคร หลังจากนั้นผมก็แต่งตัวเดินออกจากห้อง แล้วก็เดินไปที่ห้องข้างๆ เอ่อ ขอโทษนะครับ ขอคุยด้วยหน่อย สักพักหนึ่ง เหมย เธอก็เดินขยี้หูขยี้ตาเปิดประตูออกมา พี่มีอะไรอีก พอแล้วฉันจะนอน เปล่า แต่พี่ขออธิบายให้ฟังสักห้านาทีได้ไหม หลังจากที่เธอเงยหน้าขึ้นมองหน้าผม ทำไมพี่พูดเพราะจัง แปลกๆเนาะ พอเธอมองผมให้ชัดๆอีกครั้งหนึ่ง เธอก็รู้ตัว แล้วก็อุทานออกมา นี่ พี่ พี่ไม่ใช่พี่ต้นนี่ ก็นี่แหละ ที่ผมจะพูดด้วย ผมชื่อตั้ม ผมเป็นคู่แฝดของต้นน่ะ ฮะ อะไรนะ แล้วพี่ต้นอยู่ที่ไหน ต้นยังไม่กลับบ้านหรอกครับ ผมโทรไปก็ไม่รับสาย ไม่ว่าจะส่งข้อความไปทางไหนก็ไม่อ่าน แล้วนี่พี่มาอยู่ในบ้านนี้นานหรือยัง ก็มาถึงตั้งแต่สี่ทุ่ม แล้วก็จนถึงตอนนี้แหละครับ อ้าว แล้ว หลังจากนั้นเหมยก็ไม่พูดอะไรต่อ ได้แต่ขยุมหัวตัวเอง แล้วก็พูดว่า ปะปะบ้าเอ้ย อะไรกันเนี่ย พี่ พี่ใช่พี่ตั้มใช่ไหม เห็นพี่ต้นเคยเล่าให้ฟัง ใช่ใช่ครับ ผมตั้ม แล้วทำไมพี่ไม่บอกให้เร็วกว่านี้ล่ะ ก็ผมพยายามจะพูดแล้ว แต่เหมยก็เล่นจู่โจมผมตลอดเวลาเลย แถมซ้ำยังตบผมอีกด้วยจนไม่มีเวลาให้ได้ตั้งตัวเลย สักพักหนึ่ง เหมยเธอก็ยืนนิ่งเงียบพร้อมก้มหน้า นี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ถึงว่ารู้สึกตัวใหญ่ผิดปกติ ฮะ อะไรนะครับ เหมยว่าอะไรนะครับ เปล่าค่ะ แล้วที่ผ่านมานั่นก็คือ เออ ก็ตามนั้นแหละ ผมตอบเหมยไป แล้วจะทำยังไงล่ะครับทีนี้ ทำยังไงได้ล่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว พี่เองก็อยู่เฉยๆแล้วกัน หลังจากนั้นผมก็คุยกับเธอสักพักหนึ่ง บอกเรื่องราวต่างๆที่ได้คุยกับต้นไว้ อืม ถ้างั้นพี่ก็ไปพักที่ห้องข้างๆเถอะ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้พี่ต้นมา พี่ก็คุยกับแกเองก็แล้วกัน ส่วนฉันเองก็คงไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ขอโทษด้วยแล้วกัน ทีแรกผมก็คิดว่าเธอจะโวยวายแล้วก็ด่าผมใหญ่ แต่แล้วเธอก็รับผิด แต่แล้วเธอก็รับผิดเอง ทำให้ผมรู้สึกโล่งกายโล่งใจเป็นที่สุด เฮ้ย ถ้างั้นผมก็ต้องขอโทษด้วยนะ ถ้ายังไงไม่รบกวนแล้วครับ ก็จบไปแล้วครับ เรื่องของผมกับคู่แฝด อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง FINTV นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ